สุขสันต์วันคริสต์มาสครับมนุษย์โลกทุกท่าน วันนี้เราลืมกันไปหรือไม่ว่าในอดีตกาลนั้น ท่านเซนต์นิโคลัสต้นกำเนิดเรื่องราวซานตาคลอส และท่านพระถังซัมจั๋งผู้เดินเท้าจากจีนไปจนถึงอินเดีย ตลอดจนเหล่าศาสดาของศาสนาทั้งหลาย ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้พาสปอร์ตในการเดินทาง จึงทำให้ท่านเหล่านั้นสามารถสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่แก่มนุษย์หลายภูมิภาคทั่วโลก การมีสิทธิ์เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกได้อย่างเสรี เท่ากับการได้เป็นเจ้าของผืนแผ่นดินโลกทั้งใบของท่านเหล่านั้นและบรรพบุรุษมนุษย์เราทุกคน ในขณะที่พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนั้นเพิ่งเริ่มถูกบังคับใช้หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 คือราวปีคศ 1920 หรือเพิ่งแค่ 100 กว่าปีที่ผ่านมา จึงขอผองเราร่วมทวงคืนสิทธินั้น และทวงคืนพื้นที่สาธารณะทั่วโลกให้กลับคืนเป็นของมนุษย์ธรรมดาทุกคนในยุคนี้อย่างถ้วนหน้ากัน รวมถึงมนุษย์สี่คนที่แต่งตัวเหมือนทีมพระถังซัมจั๋งในคลิปนี้ ที่คงอยากเดินทางไปขายลอตเตอรี่ได้ถึงชมพูทวีปจริงๆ เพื่อเป็นของขวัญคริสต์มาสและของขวัญปีใหม่ 2569 แก่ตัวเราเองและเพื่อนมนุษย์ทุกคนด้วยกันนะครับ รวมโลกกันเถิด